โอเคนะครับ บทที่ 13 นะครับ HTML กับ Layout นะครับผม นะครับ Layout คืออะไรนะครับ Layout ก็คือส่วนที่เป็นโครงสร้างนะครับของ div ไม่ใช่สิ เป็นโครงสร้างของเว็บเพจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับให้มองภาพชัดๆนะครับ ก็คือผมมีการเรียกใช้ไฟล์ โอเคนะครับ Layout นะครับก็คือ ผมจะใส่ div นะครับสร้าง Layout นะครับ div อันนี้คือจะให้เป็นอะไรล่ะ เป็น คือผมจะออกแบบ เดี๋ยวผมจะ สมมติว่าผมจะออกแบบเว็บเพจมาเว็บหนึ่งนะครับ ผมจะทำในPaint WordPress Paint ปากกามันผมเขียนไม่ถนัดนะครับ ผมจะวาดรูปนะครับนะครับ เป็นส่วนของคอนเทนต์อะไรเนี่ยนะครับ Layout นะครับ นี่จะเป็น header นะครับ ส่วนหัวก็คือจะเป็น banner นะฮะนี่จะเป็นเมนูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหาอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรไปนะครับ ที่แล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ ก็ footer นะครับ โอเคนะครับ นะครับผม อันนี้นะครับ การออกแบบนั้นนะครับ เราจะใช้ Dream นะครับในการออกแบบก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ว่าก็คือผมถนัดกับการเขียนโค้ดมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาทำใน framework อะไรเงี้ย ก็คือเราต้องเขียนโค้ดออกแบบดีไซน์เองนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมลองตั้งชื่อเป็น header แล้วกันนะครับ header ดูนะฮะ id header นะครับ style sharp header ผมให้ border 1 px นะครับ solid โอเค ความกว้าง เป็นอะไรดี เป็น 800 พิกเซลนะครับ อันนี้คือทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผม โอเคนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ WAMP ผมเปิดหรือยัง WAMP โอเค Layout ก็คือ HTML มันภาพมันไม่ชัด เป็นสีดำ โอเค นะฮะ ตรงส่วนนี้ โอเค นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะอยากจัดกึ่งกลางนะครับ ผมจะใส่เป็น Margin Auto นะครับ โอเค กึ่งกลางแล้วนะครับผม คราวนี้ผมมาเขียนเมนูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ผมจะเอา div id นะครับ เป็น container แล้วกันเนาะ container นะครับ ตรงนี้ ผมจะใส่คอมเมนต์ให้มันนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ในส่วนของคอนเทนเนอร์นะครับ ผมก็จะสร้างเมนูฝั่งซ้ายคือตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือมานะครับ ก็อะไรล่ะ div id เท่ากับเมนู main left แล้วกันนะครับ In main left นะครับ เมนูฝั่งซ้าย คราวนี้ผมก็จะสร้าง ID มาควบคุมมัน ผมจะให้ความกว้างมันเป็นเท่าไหร่ละ200นะฮะ ความสูง เป็น 500เงี้ยนะฮะ ทดสอบดู ให้ border 1 px solid สีดำ สีดำนะครับ โอเค นะครับ สาเหตุที่มันแตกอย่างนี้ก็เพราะว่านะครับ ไอตัว head อ่ะมันไม่ได้อยู่ ไอตัว head อ่ะมันไม่ได้อยู่ในคอนเทนเนอร์นะครับ เราลองจับคอนเทนเนอร์มาใส่ตัว head นะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมกำหนดคุณสมบัติให้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็น margin auto แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ความกว้างเป็น 800 นะครับ ถ้าอยากเห็นภาพชัดๆก็คือใส่ border 1 px นะครับ solid แล้วสีสีดำ โอเค header 800 นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับ ตรงนี้ในส่วนของเมนูนะครับ เมนูฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบนเนอร์นะครับนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะมาสร้างตรงกลางกันนะครับคอนเทนเนอร์หา ก็พิมพ์เข้าไปเลยฮะ div id main content ก็ว่าไปนะครับ main content นะฮะ div นะครับ ใส่คอมเมนต์ด้วยนะครับ in main content โอเค นะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ความกว้างให้มันสัก 500 นะครับ สูงก็คือสัก 500 ก่อนก็พอ แล้วก็ border นะครับ ให้เป็นเส้นอะไรนะครับ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมลองรันกันดูนะครับ ปั๊บนะครับ โอเคนะครับ มันจะตกมาด้านล่างนะครับ สาเหตุที่มันตกลงมานะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ float left ให้มันนะครับ ผมลองใส่ float left ให้มันดูนะครับ ใส่ float left ตรง main life นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ ไม่ขยับนะครับ ต้องใส่ float left 2ที่นะฮะนะฮะ มาแล้วครับผมนะครับ ติดกันเลยนะฮะ ถ้ากว้างไปก็เป็นเท่าไหร่ละ300อย่างเงี้ย หรือใครอยากได้แบบเต็มๆเลยนะครับ เล็กไปก็ปรับความกว้างนะครับ main container เนี่ย ก็ปรับเป็น 1024 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะครับผม ตรงส่วนนี้ main detail เนี่ย ก็สามารถเอารูปภาพนะครับ พวกลิงก์อะไรเนี่ยนะฮะ มาใส่ได้นะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับสำหรับเป็นการเริ่มต้นการเขียนเว็บที่ดีนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนนี้เองนะครับ อันนี้ใช้ div นะครับ เราจะใช้ table ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ table แต่ table มันเดี๋ยวนี้ก็คือเขานิยมใช้ div กันหมดแล้วนะครับ table ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ table นะครับ เดี๋ยวเราจะในบทต่อๆไปนะครับ ก็จะมาสอนการทำ table กันนะครับ โอเค คือในบทนี้นะครับ จะสอนการใช้ div นะครับ การวาด layout นะฮะ ซึ่งใน iOS Thailand ของผมก็ใช้ div เหมือนกันนะครับ ใช้ div เป็นตัวออกแบบแบบนี้นะคล้ายๆกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ นะครับผม ตรงนี้ก็คือตรงส่วนของ main container นะครับ ตรง container นะครับ เดี๋ยวผมลองเอา display เป็น table นะฮะ main container ปุ๊บนะฮะ มันก็จะนะครับไอ้ตรงตัวครอบมันเนี่ยมันจะดึงลงมาเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็จัด banner นะครับ header นี่ก็เป็น 1024 ปั๊บมันก็จะยาวเท่ากับนะครับเส้นID container นะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาจัดให้ตัว main content เนี่ยกะเอาระยะสักประมาณ 600 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อน 600 นะครับ ปึ้งนะครับนะฮะ คราวนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะสร้าง div มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องสร้างต่อจาก int main นะครับผม โอเคนะครับ เป็นการวาด layout นะครับเว็บเพจง่ายๆนะครับผม main right นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะกำหนดความกว้างให้มันเป็นสัก 100 ก่อนนะครับ แล้วก็มีความสูง เป็น500 นะครับ ไปก่อนแล้วกัน border ผมจะให้เป็น 1 px นะครับ นะครับ dash shade คืออะไรนะครับ dash shade ก็คือเส้นประนะครับ ผมจะให้มันเป็นเส้นประนะครับ โอเคนะครับ โฟลยังไม่ต้องใส่นะครับ มันจะตกลงมานะฮะ เส้นประนะครับ คราวนี้นะครับ Main right id main right คือใส่ sharp นะครับ float left นะครับ ก็จะมาอยู่ต่อกันแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะสวยงามนะครับ เอาสักเท่าไหร่นะ200 200ดูนะฮะ210ไป โอเค พอดีเป๊ะนะฮะ คราวนี้นะครับเมื่อเราได้องค์ประกอบที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมจะลบไอ้ตรง border container ออกนะครับ ลบทิ้งซะนะครับ นะฮะก็จะหายแล้วนะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากให้เส้นมันติดกันนะครับ ผมก็ นะครับเรียกใช้ margin นะครับ margin ก็คือการ กำหนด ระยะห่าง ด้านนอก ของ layout ของเซลล์นะครับ แต่ถ้าเป็น padding เนี่ยก็คือจะกำหนดระยะห่างระหว่างด้านในของเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ แล้วก็ทำให้ดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ระหว่าง ID content นะครับ main content ตรงนี้ กับ main right นะครับผม ถ้าผมต้องการให้ นะครับเส้นประเส้นนี้นะครับ ห่างจากตัวเส้น ตรงกลางเนี่ยนะฮะผมต้องกำหนดยังไงนะครับ ผมต้อง เขียน main right นะครับ เป็น margin นะครับ margin บน นะครับบน ขวา ขวาก็คือ ขวาโอเคขวาไม่ได้กำหนด บนขวาล่าง ซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ในส่วนของ main right ก็คือฝั่งนี้นะครับ คือบนขวา ล่างซ้ายนะครับก็คือ การเขียนรูปแบบของ margin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเคเนาะ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ผมกำหนดให้ฝั่งซ้าย นะครับบนขวาล่างซ้ายนะครับ ผมกำหนดให้เป็น5พิกเซล แล้วลอง refresh ใหม่นะครับมันจะห่างกันจนตกลงมานะครับ ก็คือต้อง เอาไปสัก200นะครับจะได้เห็นภาพ นะฮะเนี่ยฮะมันจะห่างกันมาแล้วฮะ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเส้นขอบไม่ตรงกันก็ ปรับความกว้างอะไรได้ โอเคนะครับ ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะตรงกันนะครับ มันจะมี padding ด้วยนะครับ padding ก็คือถ้าเกิดว่าผมอยากให้ไอตัว content อ่ะมันหล่นลงมาอีกนะครับ หรืออาจจะมีระยะห่างลงมาเนี่ย ก็ใช้ padding ได้เหมือนกันนะครับ content เนี่ย หรือจะเอา padding นะครับขีด top เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาสัก 30 px เนี่ยนะฮะ มันก็จะหล่นลงมา ปั๊บ เห็นไหมฮะ โอเคเนาะ